สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องพลอยขิง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ขิงจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ วันนี้ว่าที่พักเราเนี่ยเราเลือกที่ sea safari ค่ะทุกคนจะบอกว่าที่ sea safari เนี่ยนะคะ วิวหลักล้านราคาหลักพันเองอ่ะนี่ ทุกคนติดทะเลเลยอ่ะ คือดีมาก ห้องพักที่นี่นะคะ มีด้วยกัน 3 แบบค่ะ แบบแรกจะเป็นแบบ Eco Tent จะเป็นเต็นท์พัดลมนะคะนี่ ห้อง Eco Tent นะคะ ห้องน้ำจะเป็นโซนด้านนอก จะเป็นห้องน้ำของใครของมันนะคะ เห็น เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะมาสูดอากาศ ตรงนี้เลยคือดี วิวส่วนที่ 2 เลยนะคะ เป็นห้อง GO Tent นั่นเองที่เราเลือกนะคะ
ต่อไปจะเป็นห้องพักแบบวิลล่านะคะ ห้องนี้เหมาะกับครอบครัวค่ะ
อันนี้ห้องวิลล่า ใครที่ไม่ได้มานอนพักที่นี่นะคะ ก็สามารถมาทานหมูกระทะริมทะเลได้นะ ดูสิทุกคนบรรยากาศดีมาก ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
นอกจากนี้แล้วเพื่อนๆสามารถสั่งค็อกเทลที่บาร์ได้ด้วยนะคะ ไว้เป็น prop ถ่ายรูปในตอนกลางคืน และที่นี่ก็ยังมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะทุกคนดูสีน่าทานมากเลยค่ะ ภายในโรงแรมนะคะ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลย เราสามารถนำเรือคายักมาถ่ายรูปด้วย แล้วก็สามารถพายเล่นได้ด้วยนะคะ
ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน วันนี้ขิงก็ต้องขอรีวิวที่พักเพียงเท่านี้นะคะ เป็นบ้านพักแบบสไตล์แบบเต็นท์ แล้วก็บรรยากาศดีติดริมทะเล ตื่นเช้ามาก็เจอทะเลเลยนะคะทุกคน มีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก อยากให้ทุกคนลองมากันดูนะคะ ที่ sea safari ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย